titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อเป็นไอดอลยอดนิยมที่กำลังมาแรง ผลงานการแสดงและผลงานด้านอื่นๆของพวกเขา ล้วนแต่ได้รับความนิยมอย่างมากจากแฟนๆ นอกจากพวกเขาจะได้รับความนิยมที่สูงมากแล้ว ซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารก็ยังได้รับความนิยมที่สูงมากจนถึงปัจจุบันนี้เช่นเดียวกัน ซีรีส์เรื่องนี้เป็นละครเครื่องแต่งกายโบราณ ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อดัง ซึ่งเป็นงานต้นฉบับที่มีแฟนๆผู้ติดตามจำนวนมาก ซึ่งผู้กำกับเองก็ได้มีความระมัดระวังอย่างมาก ในการคัดเลือกนักแสดง ที่มีความสามารถและเหมาะสมอย่างมากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ แม้ว่าจะมีการดัดแปลงจากนวนิยายต้นฉบับ เพื่อให้สอดคล้องกับวัฒนธรรม และการยอมรับของสังคมจีนในแง่ของชายรักชาย อย่างไรก็ตาม ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับการยอมรับจากสาธารณชนอย่างมาก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เซียวจ้านในบทบาทของเว่ยอูเซียน ต้องบอกเลยว่าเขาสามารถแสดงบทบาทของเว่ยอูเซียน ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ เขาได้กลายเป็นที่รักของผู้ชมตั้งแต่เริ่มออกอากาศในตอนแรก ของซีรีส์เรื่องนี้ แม้ว่าเซียวจ้านจะไม่ใช่นักแสดงที่จบการแสดงมาก่อน แต่เขาก็สามารถตีความเกี่ยวกับความเข้าใจ ในบทบาทหรือทักษะการแสดงของเขาได้เป็นอย่างดี ตัวละครของเว่ยอูเซียน เป็นคนที่มีท่าทีที่ไร้กังวล และตรงไปตรงมา คิดได้แบบไหนก็พูดไปแบบนั้น ไม่เกรงกลัวใคร อันที่จริงแล้วเขาเป็นคนคิดมาก และใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น ในซีรีส์เรื่องนี้ ผลงานต่างๆของเว่ยอูเซียนนั้นน่าประทับใจมาก ผู้ชมและชาวเน็ตถึงกับต้องหลั่งน้ำตาให้กับเขา เซียวจ้านและหวังอี้ป๋อมีแฟนๆนับไม่ถ้วน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ กับผลงานการแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ หวังอี้ป๋อได้รับบทบาทเป็นคุณชายรองหลาน หรือหลานว่างจี คุณชายผู้สูงศักดิ์ หล่อเหลาและสง่างาม เขาได้รับความรักจากผู้ชมและชาวเน็ตมากมาย บุคลิกของเขาค่อนข้างเย็นชา สงบนิ่ง พูดน้อยแต่จริงใจและรักความยุติธรรม ในบทบาทของหลานว่างจี ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่เหมาะสมกับหวังอี้ป๋ออย่างมาก เขาสามารถแสดงได้ดีเหมือนกับว่าเป็นตัวของเขาเองจริงๆ พวกเขาทั้งสองคนต่างก็โด่งดังมาจากซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมาร บางทีหลายๆคนอาจคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้สร้างพวกเขาทั้งคู่ ในความเป็นจริงแล้ว เซียวจ้าน หวังอี้ป๋อ และปรมาจารย์ลัทธิมาร พวกเขาต่างก็ประสบความสำเร็จร่วมกัน ล่าสุดได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่า ยอดวิวของซีรีส์เรื่องนี้ทะลุ เก้าจุดห้า พันล้านวิว เป็นเวลาเนิ่นนานมาแล้วที่ซีรีส์เรื่องนี้จบลง แต่ความนิยมของซีรีส์เรื่องนี้มีแต่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ และล่าสุดก็มีข่าวดีมาว่า ซีรีส์เรื่องนี้ที่ออกอากาศไปนานแล้ว แต่ปริมาณการออกอากาศก็ได้ทำลายสถิติใหม่อีกครั้ง ปัจจุบันปริมาณการออกอากาศของปรมาจารย์ลัทธิมารได้ทะลุ เก้าจุดห้า พันล้านครั้ง คาดว่าอีกไม่นานปริมาณการออกอากาศจะเกิน หนึ่งหมื่น ครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมในการบันทึกโฆษณาบริการสาธารณะต่อต้านยาเสพติด โฆษณาบริการสาธารณะในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หวังอี้ป๋อในชุดผมสั้นและเต็มไปด้วยพลัง การมีส่วนร่วมนี้ในการบันทึกโฆษณาบริการสาธารณะต่อต้านยาเสพติดของจีน ได้ช่วยเหลือประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวในการส่งเสริมการต่อต้านยาเสพติด การต่อต้านอันตรายอย่างมีสติ และมีส่วนร่วมในยุคใหม่ของการต่อต้านยาเสพติด ในการแนะนำเราจะเห็นได้ว่า สื่ออย่างเป็นทางการรับรู้ถึงภาพลักษณ์ด้านบวกของหวังอี้ป๋อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวตนของเขา ซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างมากสำหรับแฟนๆ และผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาก็มีออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แฟนๆ ได้ติดตามผลงานของเขาที่หลากหลาย เช่น The Fierce Make Great ตอนทางเลือก ที่ได้ออกอากาศไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ได้รับการยอมรับและถูกกล่าวถึงมากที่สุด รวมถึงซีรีส์นางโจรที่ได้ออกอากาศไปแล้วในปลายปี สองพันยี่สิบ นอกจากทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขาแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้ยังได้รับรางวัลจากละครกิตติมศักดิ์ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Tencent Video สูงถึง สาม รางวัล นี่ก็แสดงให้เห็นว่าฝีมือการแสดงและความนิยมของหวังอี้ป๋อนั้นทรงพลังมากจริงๆ อย่างไรก็ตาม เขายังมีผลงานอีกมากมายที่รอการออกอากาศ เช่น Being a Hero เป็นละครต่อต้านและปราบปรามยาเสพติด From Police Unit เป็นละครพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบร้อยปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่จะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ในฐานะนักแสดงหนุ่มพลังบวก หวังอี้ป๋อยังได้รับเลือกจากคณะกรรมการจัดงานโอลิมปิกฤดูหนาว ให้เป็น Winter Olympic Culture Promotion ทูตส่งเสริมกีฬาน้ำแข็งและหิมะ รวมถึงทูตส่งเสริมสเก็ตบอร์ดของจีน และยังได้รับรางวัลจากการบริหารทั่วไปด้านกีฬาแห่งรัฐ และทูตส่งเสริมนักเต้นชั้นนำของจีน ที่ได้รับรางวัลจากสมาคมนักเต้นจีน การยืนยันอันทรงเกียรตินี้ คือการคาดหวังว่าประชาชนจะได้รับการส่งต่อภาพลักษณ์ที่ดีของหวังอี้ป๋อ และการดึงดูดของไอดอลหนุ่มที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นเห็นถึงความสำคัญของการเผยแพร่สวัสดิการสาธารณะต่อต้านยาเสพติด ในขณะเดียวกัน หวังอี้ป๋อยังได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทำผลงานของทีมประเภทนี้ ใน Being a Hero หวังอี้ป๋อรับบทเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด เขาจะนำเสนอภาพลักษณ์ของตำรวจพิเศษต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของตำรวจ ผู้ปกป้องและพิทักษ์ความสงบสุข เพื่อนำความปลอดภัยมาสู่ทุกคน เขาทุ่มเทอย่างเต็มที่สู่ความยิ่งใหญ่ และหวังว่าผู้คนจำนวนมากขึ้น จะสามารถเพิ่มความตระหนักรู้ เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ และต่อต้านอันตรายอย่างมีสติ หวังอี้ป๋อบนเส้นทางสวัสดิการสาธารณะ เขาเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่าง และตอบรับการเรียกร้องของประเทศอย่างแรงกล้า และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้อุทิศตนให้กับการโฆษณาด้านสวัสดิการสาธารณะแบบนี้ จากสวัสดิการสาธารณะกู้ภัยป่า ไปจนถึงการเข้าร่วมกิจกรรมสวัสดิการสังคมต่างๆ ในฐานะศิลปินผู้บุกเบิกรุ่น Gen Z ศิลปินรุ่นใหม่หลังปี เก้าห้า หวังอี้ป๋อจากไอดอลหนุ่มสุดฮอตสู่ศิลปินพลังบวกที่ส่งออกวัฒนธรรมและเป็นแบบอย่างที่ดีสู่สาธารณชน นี่คือจุดประกายของคนรุ่นใหม่ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ เป็นวันต่อต้านและปราบปรามยาเสพติด เป็นไปได้ว่าเราจะได้พบกับหวังอี้ป๋อในเร็วๆนี้ ใน Being a Hero รอคอยศิลปินที่เต็มไปด้วยพลังบวก ส่งต่อพลังบวกสู่พวกเรา โทนี่เหลียงได้รับการยอมรับว่าเป็นเทพเจ้าแห่งทักษะการแสดง และเป็นนักแสดงที่ได้รับรางวัล สามราชาภาพยนตร์ทองคำ มากที่สุดในวงการภาพยนตร์จีน เป็นผู้ชนะรางวัลทองคำ ห้ารางวัล และผู้ชนะรางวัลม้าทองคำ สามรางวัล ดังนั้นต้นแบบของนักแสดงรุ่นเยาว์หลายคนที่ทุกคนต้องการที่จะเป็นก็คือ โทนี่เหลียง ใครก็ตามที่มีทักษะการแสดงที่ดีกว่าจะได้รับการยกย่องว่า เป็นเงาของโทนี่เหลียง ทีมหลักของซีรีส์ The Fierce Make Great ตอนทางเลือก ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ ที่เพิ่งออกอากาศออกไป ทักษะการแสดงของเขาพัฒนาขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัด ชาวเน็ตบางคนถึงกับยกย่องหวังอี้ป๋อว่า เขาเป็นเสี่ยวเหลียงเฉาเว่ย ด้วยเหตุนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา คำว่าเสี่ยวเหลียงเฉาเว่ย ได้ถูกค้นหาอย่างร้อนแรงบนโลกอินเทอร์เน็ต นี่ก็แสดงให้เห็นว่าทักษะการแสดงของหวังอี้ป๋อได้พัฒนาในระดับที่ดีขึ้นมากอย่างไม่ต้องสงสัย ในฐานะบริษัทนายหน้าที่มีไอดอลยอดนิยมมากมาย ในวงการบันเทิง ภายในบริษัทเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ไม่มีใครเทียบได้ในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นไอดอลชายที่มีแฟนๆ และการเข้าชมในระดับที่สูงมาก เช่น หวังอี้ป๋อ ฟ่านเฉิงเฉิง และหลี่เหวินฮั่น หรือไอดอลหญิงยอดนิยม เช่น เมิ่งเหมยฉี อู่เสียนอี่ และเฉิงเสี่ยว ความนิยมในแวดวงบันเทิงนั้นไม่ธรรมดา ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ตั๋วคอนเสิร์ตครบรอบ สิบสอง ปีของเย่หัวแฟมิลี่ ได้เริ่มจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว และโปสเตอร์ที่เกี่ยวข้องก็ถูกเปิดเผยเช่นเดียวกัน หวังอี้ป๋อ หลี่เหวินฮั่น เมิ่งเหมยฉี อู่เสียนอี่ เฉิงเสี่ยว และดาราไอดอลคนอื่นๆ ดังนั้นไม่น่าแปลกใจเลยที่บัตรคอนเสิร์ตจะถูกขายหมดเกลี้ยง ภายในเวลาเพียง แปด วินาที หลังจากที่พวกเขาปรากฏตัวใน วี ซี อาร์ ซึ่งก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่า แฟนๆไอดอลหลายคนที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และนี่ก็ถือได้ว่า เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ของคอนเสิร์ตในงานเลี้ยงฉลองครบรอบ สิบสอง ปีของเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ นอกจากนี้แล้วยังมีคุณหานเกิง นักร้องดังบอยแบนด์จีน Next Seven จากค่ายเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ จูเจิ้งถิง หรือจองจอง ฟ่านเฉิงเฉิง หวงหมิงห่าว หรือที่รู้จักกันดีในนามของจัสติน ปี่เหวินจิ้น หลี่เฉียนเจ๋อ หวงสินซุน และติงเจ๋อเหริน ล่าสุดหวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมรายการพิเศษในการร้องเพลงสรรเสริญเพื่อเฉลิมฉลองครบร้อยปีของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนในเพลงคลาสสิกทางช่อง ซี ซี ที วี สาม พร้อมด้วยโจตงอี นักแสดงสาวสวยจากซีรีส์ล่าสุดที่เพิ่งออกอากาศในเรื่องตำนานรักสองสวรรค์ นอกจากนี้แล้วเธอยังได้รับรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง Better Day สองพันสิบเก้า และยังได้รับตำแหน่งเซเลบผู้ทรงอิทธิพลอันดับสามของจีนอีกด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันหวังอี้ป๋อได้อัปเดตข้อความว่า ยกย่องประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์และการก่อตั้งพรรคหลายศตวรรษ บทเพลง นักแสดงหนุ่มหวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมรายการพิเศษ พิธีฉลองครบรอบร้อยปีของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน ต้องบอกเลยว่าวันนี้หวังอี้ป๋อหล่อมากค่ะ ในชุดสูทขาวดำผมสั้น เข้ากันได้ดีแบบสุดๆ หล่อไม่มีที่ติ ในงานประกาศรายชื่อในบทบาทผู้รับปริญญาของหูหนานเซทเทลไลท์ทีวีอย่างเป็นทางการ ในเย็นวันที่ สี่ กรกฎาคม รายชื่อแขกรับเชิญในครั้งนี้ ว่ากันว่าเป็นแขกรับเชิญที่โดดเด่นและร้อนแรงมาก เช่น นักร้องชายหูเซี่ย เขาเดบิวต์มาหลายปีแล้ว และชนะใจผู้ชมด้วยซิงเกิลยอดนิยมหลายเพลง เช่น Those Years และ You at the Same Table อิทธิพลของเขาในแวดวงดนตรีจีนนั้นค่อนข้างยิ่งใหญ่ และทุกเพลงของเขาไม่ว่าจะเป็น timbre หรือ Intonation ที่มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง และการเข้าร่วมของเขาสามารถกล่าวได้ว่าทำให้งานเลี้ยงจบการศึกษาของหูหนานเซทเทลไลท์ทีวีเปล่งประกายอย่างแน่นอน หวังอี้ป๋อและจางปี้เฉิน ได้ร่วมร้องเพลงในงานเลี้ยงจบการศึกษาของหูหนานเซทเทลไลท์ทีวีในครั้งนี้อีกด้วยนะคะ แน่นอนว่าเราไม่ได้เห็นหวังอี้ป๋อร้องเพลงบนเวทีนานแล้ว ทักษะการร้องเพลงของเขานั้นดีมากๆ และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่น่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน จางปี้เฉินในฐานะนักร้องเปิดตัวในรายการ The Voice of China เขาได้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในวงการดนตรีจีนมา สองสาม ปีแล้ว และประเภทเพลงที่ดีที่สุดของเขาก็คือ การร้องในโทนเสียงสูง หลังจากเดบิวต์มาหลายปี ความนิยมและจำนวนแฟนๆก็ค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วยังมีไอดอลชายที่ได้รับความนิยมและร้อนแรงอย่างมาก ลีโรชิว นักร้องหนุ่มสุดฮอต การเข้าร่วมของเขาอาจกล่าวได้ว่า เป็นไฮไลท์สำคัญของงานนี้เลยก็ว่าได้ ในการร้องเพลงและเต้นของเขานั้นค่อนข้างดีและดีมาก อย่างไรก็ตามติดตามการแสดงของหวังอี้ป๋อและพี่น้องเทียนเทียนซางได้ในทุกวันอาทิตย์นะคะ และวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ